พระพุทธเจ้าตรัสรู้เกิดมาแล้วจะไม่มี ซ้ำสองในโลกธาตุเดียวกัน จะไม่มีผู้เจ้าเกิดมาแข่งผู้เจ้าองค์นี้ไม่มีนะ ผู้เจ้าเกิดองค์เดียวที่เหลือคือไม่ใช่ นะ สัพพัญญูมีคนเดียวในโลกจนกว่าศาสนาจะหมด นะจบหายไป และอีกนานเลยถึงจะเกิดผู้เจ้าอีกองค์หนึ่งนะ ดังนั้นในเมื่อผู้เจ้า ประกาศว่าท่านคือคนที่เก่งที่สุด ไม่มีใครในโลกรู้จริง นอกจากพระองค์ เราเชื่อการตรัสรู้ของพระองค์ตรงนี้ไหม ถ้าเชื่อพระองค์บอกว่า ฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีเกิดเพราะอะไร พระองค์บอกว่าสัตว์เหล่าใดประพฤติชอบ หรือประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ในเวลาใดเวลานั้นเป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้น ถ้าเขาทำในเวลาเช้าเช้านั้นก็เป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดี ในเวลากลางวันเวลาเย็นก็เช่นเดียวกัน อยากจะออกรถใหม่ ขอเลิกหน่อยตั้งใจเลยว่า เราจะประพฤติกุศลกรรมบทสิบ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดส่อเสียด จะไม่มีความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น จะไม่มีความพยาบาทจะไม่มีมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด โยมตั้งจิต สิบประการนี้แล้วเป็นกุศลกรรมบทสิบ ชื่อว่าเป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อย มีกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต โยมทำทุกอย่างไปได้เลยอยากจะขึ้นบ้านใหม่ เปิดออฟฟิศใหม่ออกรถใหม่ จะแต่งงานทำการงานมงคลใดๆในโลกนี้สำเร็จหมด